จังหวัดพะเยาดินแดนแห่งทะเลสาบวัฒนธรรมน่าหลงใหลและอบอวลไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นเที่ยวที่นี่ต้องที่อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองก่อนเลย เพราะที่นี่คือจุดกำเนิดความเคารพและศรัทธาของคนในพื้นที่ และอุดมไปด้วยหลักฐานประวัติศาสตร์เก่าแก่น่าจดจำและมาต่อกันที่กว๊านพะเยาแลนด์มาร์คสุดขึ้นชื่อประจำจังหวัด ทะเลสาบน้ำจืดแห่งนี้คือแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เติมเต็มชีวิตชีวาผู้คนให้สดใส อากาศดีๆ จุดถ่ายรูปสวยๆ สองพญานาคพ่นน้ำใหญ่โตสุดโดดเด่น และยังเป็นอีกจุดให้รับชมตะวันตกดินสุดโรแมนติก ส่วนทางด้านอาหารการกินนี่บอกเลย ที่นี่เปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์อาหารพื้นเมืองที่หลากหลาย และลายล้อมไปด้วยร้านสุดขึ้นชื่อ อิ่มอร่อยบรรยากาศดีไปพร้อมกับปากท้อง และอีกหนึ่งไฮไลท์สุดปังที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ ที่นี่คือศูนย์รวมแห่งศรัทธาแหล่งรวมพลังของสายบุญกับวัดวาอารามอันงดงามเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์กราบสักการะวัดพระธาตุจอมทองวัดเก่าแก่สไตล์ล้านนาวัดติโลกอารามโบราณสถานกลางน้ำที่มีอายุ 500 กว่าปีสวยสุด unseen และวัดศรีโคมคำที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรล้านนานั่นก็คือพระเจ้าตนหลวงพระพุทธรูปรูปปั้นปิดทองปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ เที่ยวพะเยาเติมเต็มครบให้ทุกประสบการณ์น่าจดจำไม่รู้ลืม
เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ ของเมืองพะเยานะครับ ดังคำที่ว่ามาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก ถ้าได้รู้จักจะหลงรักพะเยา